สวัสดีสมาชิกศูนย์ฝึกอบรม Smart Labour ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีสมาชิกในชั้นเรียนเขตลาดพร้าว บางเขน สายไหม เขตประเวศ บางพลัด ราชเทวี พญาไท พระโขนง สาทร จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสกลนคร และสวัสดีทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ทาง YouTube นะคะ วันนี้กลับมาพบกันทางวิดีโอเช่นเคยนะคะ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ทุกคนคงมีความสุขกับครอบครัว ได้ใช้เวลาร่วมกัน ถึงแม้โควิดจะยังระบาดอยู่ แต่เราก็จะสู้กันต่อไปนะคะ ถ้ามองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมา โควิดเดลต้าระบาดรุนแรงมาก ถ้านับรวมผู้เสียชีวิตจากโควิดทั้งหมดในประเทศไทย นับตั้งแต่มีโควิดเกิดขึ้น มีคนเสียชีวิต สองหมื่น กว่าคนแล้ว ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราทุกคนเพิ่งจะผ่านสนามรบ และเห็นคนตายจำนวนมาก รวมทั้งสมาชิกในชั้นเรียนของเราก็เสียชีวิตหลายคนเช่นกัน มีทั้งเสียชีวิตจากโควิด และเสียชีวิตจากโรคประจำตัว เป็นเรื่องเศร้าจริงๆค่ะ ตั้งแต่โควิดระบาด ศูนย์ฝึกอบรม Smart Labour ก็หยุดกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ตอนล็อกดาวน์ครั้งแรกหยุดการสอนไปหลายเดือน ก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มีประโยชน์ ก็เปิดร้านค้าออนไลน์ขายอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นอาหารแห้งที่มีสรรพคุณในการรักษาโรค เลือกสินค้ามาขายหลายชนิด มีทั้งเห็ดหอมแห้ง เห็ดหูหนูขาว อินทผลัม และขนมโบราณ ต้องขอบคุณสมาชิกในชั้นเรียนทุกคนที่มาช่วยซื้ออุดหนุนกัน รวมทั้งพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรก็มาช่วยซื้อช่วยอุดหนุนด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกมีกำลังใจที่ได้ทำสิ่งดีๆระหว่างล็อกดาวน์ ส่งอาหารเพื่อสุขภาพไปถึงบ้านทุกคนที่สั่งซื้อ ต่อมาก็มีโควิดระบาดอีกและรุนแรงมาก ไม่สามารถเปิดสอนในห้องเรียนได้เลย ช่วงนั้นมีคนเสียชีวิตจำนวนมาก ก็เป็นห่วงทุกคน อยากเห็นทุกคนปลอดภัย จึงจัดอบรมหลักสูตรเรียนทางไปรษณีย์ ส่งเอกสารอบรมให้ถึงบ้านของสมาชิกในชั้นเรียน สมาชิกหลายคนได้เข้ามาสมัครเรียนกันมากมาย ดีใจที่ทุกคนชอบและยังขยันเรียนอยู่นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ศูนย์ฝึกอบรมยังมีการสอนต่อไป ถึงแม้โควิดจะยังระบาดไม่จบ แต่ก็ดีใจที่ทุกคนยังอยู่เคียงข้างกัน ส่งไลน์คุยกันเป็นประจำ เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกคนอย่าขาดการติดต่อนะคะ ไม่มีโอกาสเจอกันในห้องเรียน แต่การติดต่อสื่อสารช่วยให้เราได้พูดคุย ถามทุกสุขกัน และได้ใช้ไอทีมาช่วย ตอนนี้ทุกคนใช้แอปธนาคารเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอในช่อง YouTube อาจารย์วิทีวี จะมีความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันเป็นประจำ ทุกคนจะได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในชีวิตประจำวัน ระหว่างเก็บตัวอยู่บ้าน หลบโควิดนะคะ ปีใหม่นี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคน ให้พบเจอสิ่งดีๆ มีความสุขและปลอดภัยจากโควิดค่ะ